คือตอนนี้นะครับใกล้ที่จะเริ่มพิธีแห่แล้วนะครับ คนที่จะใส่หัวผีเนี่ยก็ต้องมาทำพิธีนะครับ เข้าหัวผีนะฮะใครที่จะใส่หัวผีตลกเนี่ยก็จะต้องมาเข้าพิธีตรงนี้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือใกล้แล้วครอบเข้าหัวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเริ่มพิธีแห่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนก็เริ่มออกเดินมาเรื่อยๆตามทางนะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นแบบนี้ ชาวบ้านนะครับ บ้านไหนอ่ะบ้านฉันมีต้นกล้วยฉันเอาออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะฝากขบวนแห่เพื่อที่จะนำต้นกล้วยเนี้ยไปทำบุญที่วัดด้วย เออ แบบนี้นะ ขบวนมาแล้วแม่ขบวนมาแล้ว
แต่งศาลาให้เป็นป่าหิมพานต์
อ่าแม่บอกว่า จะฝากต้นกล้วยเนี่ยไปที่ศาลาที่วัดเพื่อไปทำเป็นป่าหิมพานต์เออ นี่ ได้บุญนะ
จ้า
ยอด
รับเลยลูกรับเลย